เพลงโง่ๆพวกนั้นแม่งไม่มีใครฟังจริงหรอก
ยังไงเราก็จะเป็นไอดอลโง่ๆร้องเพลงให้เธอเกลียดอยู่ดีอีเหี้ย
อัดแล้ว
วู้ฮู
โอเค
้
งานยากแล้ววันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพอดีว่าวันนี้มี
วันนี้
เออดราม่าเราพูดถึงเลยละกัน ก็วันนี้มีแฮชแท็กเกิดขึ้นมาก็คือแฮชแท็กนี่แบนเดอะเดบิวต์อวสานไอดอลนะครับ
เดบิวต์อวสานไอดอล
โอเค
<laughs>
ซึ่งอันนี้ก็เข้าไปดูมาสักพักหนึ่งแล้วแหละก็มีหลากหลายประเด็นก็มาคุยกันละกัน
นั่นนะครับผม
ก็ เนาะจะได้แสดงความคิดเห็นของเราด้วย แล้วก็ดูความคิดเห็นของคนดูด้วยนะ
อ่ะฮะ
โอเค เดี๋ยวไล่เรื่องก่อนละกัน ตอนนี้ก็คือว่ามันมีเนี่ยแฮชแท็กแบนเดอะเดบิวต์อวสานไอดอลนี่แหละขึ้นมา อืมแล้วก็
อือฮึ
ใน Twitter ก็เดือดเดือดเขาก็มีการเทียบช็อตต่อช็อตอะไรอย่างงี้เทียบฟอนต์เทียบอะไรอย่างงี้
อ่ะฮะ
นะครับว่ามัน
ครับผม
เอ่อพูดตรงๆเลยก็คือเหมือนกับในเรื่องเนี้ยเหมือนกับก็ บี เอ็น เค มาเลยทั้งฟอนต์ทั้งระบบของในวงแล้วก็
ใช่ ใช่
character ของ member ด้วยซ้ำนะครับ
ใช่
ประมาณนี้ใช่ไหม
ปานมาเกยตื้นแล้วค่ะ อุ้ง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 
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการครัวสมายเย้
อ่าแล้วก็ทาง บี เอ็น เค ก็มี take action ตอนเช้าๆนะประมาณว่าแบบขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะอันนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีของครูปิ๊มนี่ก็บอกว่า
อ่ะฮะ อ่ะฮะ ที่เป็นไอจี
อ่าก็แบบ <laughs> ก็เก่งขนาดนี้เลยครูพาไปเดบิวต์นะอ่า
ไปเดบิวต์กันเลย
ก็อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้ แต่ว่าอาจจะพาน้อง
อ่ะฮะ อืม
กิ้งก่านี่ไปเดบิวต์หรือเปล่า
<laughs> หรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อู้
ซึ่ง ตอน เย็นๆดึกๆนี่แหละก็มีไอ้แถลงการณ์นี้ออกมานะครับของ
ใช่
โฟร์ตี้เอท Group เนาะ
ประกาศ
ทั้ง <laughs> ทั้ง บี เอ็น เค และ ซี จี เอ็ม คือซึ่ง
<laughs> นะครับผม
ชัดเจนว่าเออในเรื่องนี้เขาอาจจะไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ
ใช่
ก็คือรับรู้แล้ว แล้วก็อันนี้เขาก็ออกแถลงการณ์ไปในแนวว่าขอให้ทางผู้ผลิตคอนเทนต์ซึ่งเราก็รู้แหละว่าคือคอนเทนต์ไหนใช่ไหมเออทบทวนเนื้อหาอีกทีเพราะอาจจะสร้างความคลาดเคลื่อนเข้าใจต่อคนภายนอกต่อรูปแบบของการเป็นไอดอลและสมาชิกผู้เกี่ยวข้อง
อืม ใช่
นี้ได้นะครับ
ใช่ครับผม
อ่าซึ่งพอมีไอ ไอ
แถลงการณ์
ตัวตัวแถลงการเนี่ยเราก็ทำให้เรามองหลายๆประเด็นเนาะ
อือฮึ
ไอประเด็นแรกก็คือถ้าในมุมมองเนี่ยก็เท่ากับว่าทาง บี เอ็น เค เขายอมเขาเรียกอะไรทาง บี เอ็น เค เขาพูด ชัดเจนแล้วว่าเขามองว่าเนี่ยก๊อปเขาถูกไหมเออ
ใช่ ใช่ เขามองแล้วมันมันชัดเจน
ใช่ อืมเพราะว่าตอนเช้าอาจจะมีการ ถกเถียงกันว่าเอ้ยสรุปแล้ว ก๊อป บี เอ็น เค หรือเปล่าหรือว่าเป็น
เออ หรือว่า บี เอ็น เค เขาไม่มี reaction โต้ตอบอะไรอย่างนี้
อ่า เออเขาไม่สนใจหรือเปล่าหรือว่าเนี่ยเป็นมุมมองของวงไอดอลทั่วไปหรือเปล่าที่ไม่ใช่
เออ ใช่ฮะ
บี เอ็น เค แบบไม่ได้เจาะจงขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็คือชัดเจนแล้วครับ
ตอนนี้เราก็คิดว่าทาง บี เอ็น เค มองว่า
มันมันโดน
เออมันมันมันตรงอะไรเงี้ยอ่ะนะ
มันโดนอ่ะมันใช่อ่ะเออ
อ่าแล้วในเดี๋ยวต้องขอความรู้ก่อน
<laughs> ผมอีกแล้วเหรอ
<laughs> อันนี้ก็คือใน มุมมองที่เขาคุยกันนะว่าแบบระบบ theater หรือระบบจับมืออะไรเงี้ยมันเป็นของ
อ่ะ
โฟร์ตี้เอท เนี่ยคือเขาไม่ได้จดลิขสิทธิ์ใช่ไหมแต่ว่าเป็นแค่ธรรมเนียมหรือว่าวงอื่นมีไหมอะไรเงี้ย
คือโดยส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นนะ ระบบ theater หรือระบบอะไรเงี้ยคืออย่าง เอ เค บี เนี่ยเขาก็จะมีเป็น
อืม
theater อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แต่อย่างแบบจิกาไอดอลอย่างของญี่ปุ่นเลยเขาจะมี
มีไหมมี theater ไหม
มันจะเรียกว่า theater ได้ไหมมันเป็นแบบเขาเขาจะ
มีมี stage
เขาจะใช้คำว่า club house อ่ะ
อ๋อโห
club house อ่ะคือคือมันจะเหมือนมันจะเหมือน theater นั่นแหละแต่มันจะย่อส่วนลงมา
อืม
คือเหมือนจะเป็นอารมณ์แบบห้องแถวห้องหนึ่งอ่ะ
อืม
ลองคิดดูเป็นห้องแถวห้องหนึ่งมีเวทีมีที่กั้นในนั้นก็จะมีขายแบบของของวงนั้นๆอะไรเงี้ยเขาจะมี club house club house เป็นไป
อืม แล้วคือ พวกงานจับมืออะไรก็มีเหมือนกันหมด
ใช่แล้วคือโดยส่วนใหญ่แล้วพวกงานจับมืออะไรเงี้ยมันจะเป็นของถ้าเป็นจิกไก่ดอนเนี่ยจะเป็นเชกิมากกว่าจะไม่ค่อยมีจับมือเท่าไหร่จะเป็นเชกิมากกว่าเชกิหรือ
อ๋อ
two shot two shot ถ่ายรูปด้วยมือถือใช่นี่คือที่ญี่ปุ่น
อันนี้คือที่ญี่ปุ่นนะ แล้วคือถ้าเป็นที่ไทยที่ไทยนี่ก็คือยังไง
ถ้าถ้าเป็นที่ไทยก็คือจะคล้ายๆกันเลยแต่ตอนนี้ที่ไทยเนี่ยพวกอ่าแบบจิกไอดอลหรือไอดอลวงอื่นเนี่ยยังไม่มี ที่เขาเรียกว่า club house เป็นของตัวเอง
อืมใช่ก็ก็เราก็ไม่เห็นมีอ่ะ
ใช่ ก็ยังไม่มีเป็น club house เป็นของตัวเองก็คือใช้อาศัยที่ว่าไปออกตามงาน
อืมอืม
อ่าเป็นอย่างนี้เป็นต้น
นั่นแหละแต่อันนี้คือในความหมายของแฟนคลับแต่ในมุมมองของ บี เอ็น เค ตอนเนี้ยคือเขา take care นะก็คือเขาคงมองแล้วแหละว่าก๊อปเขานั่นแหละ
ใช่เพราะว่า เพราะว่าดูจากตัวอย่างที่มามีการห้อยรูปอะไรเงี้ยคือมันถูกต้องแล้วว่าคุณจะสื่อถึงวงไหนมันมีอยู่วงเดียวในโลกเนี่ย
อืม อืม อ่ะเราดู เราดูไปทีละอย่างก็ได้นะเราก็ดูอย่างเช่นฟอนต์ในการอันเนี้ยเราก็ว่าอืมมันก็ถ้าจะมองว่าฟอนต์เดียวกันก็ได้แล้วก็การเลือกใช้ธีมสีเนาะเป็น
อ่ะฮะ ใช่ฟอนต์เดียวกันธีมสีแล้วคือใช้ใช้ฟอนต์ที่แบบเรืองแสงขึ้นมา
สีม่วงชมพูอย่างเงี้ย เออใช่
ชัดเจน
เอา <laughs> นายพูดชัดเจนเลยเหรอ
<laughs> ชัดเจน
โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีเนี่ยอย่างเรื่องแบบ
ฉากต่าง
theater ฉากอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีแบบว่าปลด ปลดรูปแล้วก็ไอใช้มงกุฎอะไรเงี้ยก็เหมือนเลยเนาะแล้วก็แบบท่าเต้นนี่ก็แบบมันก็
ๆอ่ะฮะ ใช่ครับถ้า
ไอตะกะต้าแม่อันนี้ <laughs> หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คือ คือท่าเต้นน่ะ
อืม
ถ้าเราดูในเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ใช่ท่าแบบเอ้ยนี่ก็ได้แต่ว่าเฮ้ยที่คุณแบบจงใจแบบ
อ่าอืม
แบบใช้ท่าอย่างนี้หรือไอเงี้ย
ใช่
จงใจไปป่ะอย่างเงี้ย
แล้วก็ไอ้นี่อีกไอ้ อุ๋งอุ๋งเนี่ยอันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะอืม
เออ ใช่ค่อนข้างชัดเจนเลยเหมือนกัน
แล้วแบบคือคำอื่นมันก็มีไม่ใช่ไม่ใช่คำนี้อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็แบบ
ใช่
ไอ้ มันก็คงไม่ spoil มากเพราะว่าใน trailer มีก็คืออย่างฉากที่คนนี้ตายอะไรเงี้ยนะก็แบบ
ใช่
ใช้ วันเกิดของไม่รู้มันจงใจหรือมันยังไงแต่วันเกิดกับเนี่ยมัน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 แบบสามกุมภาเหมือนกันอะไรเงี้ยเออ
มันมันมันเกิด ใช่
แล้วว่าถ้าเกิดเขาจงใจก็ค่อนข้างน่าเกลียดอยู่เหมือนกัน
อ่ะฮะ
อืมแต่ถ้าก็ขอให้เป็นเรื่องบังเอิญแล้วกันอันนี้นะ อันนี้ก็ประมาณนี้เออ โอเค แล้วก็ เนี่ยอย่างมิวมิววันเนี้ย อันนี้ก็แบบเรื่องกำไลตรงแขนอะไรอย่างงี้นะก็เรื่องมิวมิวทำไมมันไม่ชื่ออื่นนะ <laughs> เออ
ใช่ มิวจิกี้
อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน
ก็ถามว่าเรื่อง trailer เรื่องนี้ถ้าถามในมุมมองของผมนะอันนี้คือผมนะส่วนตัวของผมนะ
อืม อืม อืมอืม อืม
ผมมองผมมองแบบว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม
อืม
อันนี้ต้องบอกทุกคนไว้ก่อนว่า
อืม
ผมเนี่ย รู้จัก
อ่า
เป็นการส่วนตัวกับไอดอลที่
อ่าฮะ
ที่ grad แล้วนะของแบบจิกาไอดอลหรืออะไรเงี้ยถามว่าเรื่องอะไรแบบนี้ที่ที่เขานำเสนอออกมามันมันมีจริงไหม
อ่า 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 อืม
มันก็มีนะแต่
อืม
แต่ trailer ที่เท่าที่ผมดูอ่ะ
แต่มันก็แล้วแต่คนแล้วแต่วงด้วย
อ่าอ่าใช่แล้วแต่คนแล้วแต่วงแล้วคืออ่าเขาเรียกว่าไงนะไอตัวไอตัว trailer ที่มันทำออกมาเท่าที่ผมรับรู้มามันมีครับแต่ว่าเขาเรียกว่าไง เขาทำดูเกินจริงนะมันดูรุนแรงอ่ะ
อืม ไม่คือต้องบอกว่างี้ถ้าเกิดจะทำหนังในซีรีส์
อ่า
อวสานเนี่ยเรา คิดว่าทำให้คนที่เป็น แอนตี้ดูมากกว่า
ใช่
ใช่ไหม
คือคือเขา
ใช่ไหมคือนั้นนั้นนั้นนึกออกไหม
คือเขา คือคือเขาแบบเขาแบบว่าเขาทำออกมาเนี่ยมันดูอันนี้จริงใช่ครับเขาเข้าใจเจตนารมณ์นะว่า
อืม
อยากจะทำอยากทำให้แบบว่าตีแผ่จริงๆแต่บางที ความจริงมันไม่ได้ขนาดนั้น
คือบางทีมันมันไม่ใช่คำว่าตีแผ่หรอกมันก็คือเป็นการแบบว่าคือมันก็มีอย่างนี้แหละแต่แบบเราก็จะเล่นแต่อันนี้เงี้ยคือ
เออ ใช่ ใช่แต่ว่ามันมันมันดูเกินเออมันดูเกินไปอย่างเงี้ย
ทำ ทำไงก็ได้ ทำ ทำไงก็ได้ให้มันดูแย่ที่สุดอะ
ใช่
คือแบบอย่างฉากที่พวก member พูดต่อหน้าแฟนคลับอะไรเงี้ยคือมันดู
ใช่
fake แบบ fake น่าเกลียดมากเลยซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ
อืมเขาไม่ได้เฟกขนาดนั้น
คือเขาไม่ได้คือเขาก็คือพูดแบบพูดใน character ของไอดอลแต่ว่าแบบเขาเขาก็ชอบที่จะพูดด้วยไงแต่นี่คือแบบเหมือนกับว่าแบบทำแบบโคตรธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยมัน
เออใช่ อ่ะฮะ คือ คืนนี้เลยอ่ะ
เออแล้วก็แบบ
อะไรนะไม่ได้ยินเลยอ่ะ
รักยก
เกี่ยวกับเราทุกคนเหมือนกัน
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะเหล่ากวางน้อยของคิริน
มันค่อนข้างจะอะไรอย่างงี้
และเอาจริงไหมเอาจริงไหมครับคือผมบอกเลย ถ้าเสียหายจริงๆอ่ะผมไม่ได้มองว่าเสียหายแค่
อืม
บี เอ็น เค
อืม
มันเสียหายทั้งวงการเลย
อืม
โดนหมดโดนหมดเลยนะ
อืม
โดนหมดเลยนะคือคนนอกจะมองไอดอลแบบอันนี้เลยนะ
ไม่ก็อย่างที่เรา บอกไงว่านั้นไอ้เรื่องเนี้ยเหมือนกับว่าเขาทำให้คนที่ไม่ชอบอะมาดูแล้วได้เห็นนี่ไงมันเป็นแบบที่ฉันคิดเลยว่าแบบไอ้วงการเนี่ยมันจะต้อง
ใช่
fake แน่ๆแล้วก็แบบมันจะต้องแอบมีผัวกันไปหมดแล้วก็ต้องตบกันหลังเวทีเข้ากันไม่ได้หรอกผู้หญิงเนี่ยคือมันก็จะตอบโจทย์ของคนกลุ่มนี้เลยที่เข้าไปดูอะใช่ไหมอืมมันไม่ได้แบบทำให้แบบคนที่ชอบ
เออ ใช่
บี เอ็น เค แล้วก็ไปดูโอ้ เราจะมีความรู้สึกยังไงวะถ้าเราไปดูใช่ไหมแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบไปดูอ่ะเนี่ยตรงใจฉันเลยฉันอยากให้แบบเห็นเชอปางกับมิวสิกตบกันหลังเวทีมานานแล้วเออเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ย
ใช่ อ่ะฮะ แต่ แต่เอาจริงอ่ะโดยส่วนตัวผมผมผมดูแล้วอ่ะก็คือแบบ
อืม
ก็ยังไม่โอเค ไม่โอเคดิคือมันดูเกินไปมาก
อืม อืมไม่ของเราอ่ะเราดู trailer ครึ่งแรกอ่ะเราค่อนข้างจะ ไม่ค่อยชอบนะเพราะว่าแบบเออมันมันค่อนข้างก๊อป
ๆใช่
บี เอ็น เค มาหรือว่าอะไรเงี้ยแบบแล้วก็แบบคือมาจิกมากัดอะไรเงี้ยแต่ว่าในครึ่งหลังอ่ะถ้าเกิดว่าตัดคำว่าก๊อป
ใช่
บี เอ็น เค ออกเนี่ยนะ
ใช่
ก็แบบ คือถ้าเกิดทำให้มันมันไม่ต้องเหมือนวงใดวงหนึ่งมากเกินไปแล้วก็แบบว่า
อ่ะฮะ
เป็นประเด็นว่าไอ้คนนี้เข้ามาในนี้แล้วตายแล้วก็มีพี่สาวมาสืบว่าทำไมตายในวงเจออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออเราก็ว่าไอ้ครึ่งหลังโอเคแต่ไอ้ครึ่งแต่ใน part ที่ก๊อปไปแล้วก็ว่าก็ว่ากันไปตามนั้นอ่ะ
อ่ะฮะถึงแม้ผมผมมองว่าถ้าสมมติไม่ใช่ บี เอ็น เค เงี้ย
อืม
มันก็ไม่โอเคอยู่ดีเพราะว่าโดยส่วนตัวจากที่รู้มาแล้วมันไม่ขนาดนั้นอ่ะแล้วคุณก็ก็ก็รู้อยู่แล้วก็ไม่ควรที่จะเอาความที่แบบ
อืม อืม ไม่หรอก
อันเนี้ย
คือในหนังเขาอาจจะมีแบบว่า
เออมันมันมีแต่งอยู่แล้วแหละ
เออแล้วคือไม่แน่นะเราว่าในหนังเขาอาจจะมีแบบว่าคนที่เข้าไปอาจจะแบบมอง วงเนี้ยไม่ดีแต่พอเข้าไปแล้วอาจจะเออวงนี้ก็มีความพยายามจริงแล้ว
เอ้ยถ้าถ้าอย่างนี้ผมชอบ
อะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ว่า
อะไรก็ได้แต่อันนี้คือ
แต่ว่าถ้าเอาใน ไอ trailer ที่ที่ให้มาเนี่ยก็
โอ้ไม่ โอ้ไม่
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันก็ตามเนี้ยคือน่าต้องแยกเป็นสองประเด็นว่าหนังน่าดูไหมอะไรเงี้ยเราว่ามันก็น่าดูตรงประเด็นที่แบบว่าเออแบบเข้าไปสืบเป็นแบบว่าสืบสวนอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่
ไม่ อ่ะ ใช่
ในมุมที่บอกว่าตีแผ่วงไอดอลหรืออะไรเงี้ยเราก็ว่ามันไม่โอเคในตรงนี้เท่าไหร่นะครับ
ไม่โอเค สุดๆเลยครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากดูตีแผ่จริงๆแล้วนะครับวันที่สิบหกใช่ไหมเรื่องนี้ฉาย
ใช่เราติดตามมาบอกเอง
ก็ แต่ แต่ถ้าเกิดว่าอยากดูแบบ ด้านของไอดอลจริงๆที่ไม่มีบทไม่มีสคริปต์เลยนี่คือตีแผ่จริงๆเนี่ยวันที่สิบแปดให้ไปดูห้าวเป้งจ๋าอยากแกล้งน้องดีกว่า
อย่าแกล้งน้องนะอีกไม่กี่วัน
นะครับเพราะอันนี้แหละเป็น
ของแท้เลย
เป็นการตีแผ่ของจริงเลยว่าวงไอดอลเป็นยังไงเลยเออประมาณเนี้ยก็แล้วแต่ละกันว่าเขาจะไปดูเรื่องไหนเนาะเพราะว่าอย่าง
ใช่
ภาษาไอดอลเขาฉายใน วี ที วี ใช่ไหมดูที่บ้าน
ใน วีทีวี
อืม
คุณสามารถเลือกดูครับถ้าคุณไม่ก็
อืม
ไม่ไม่ต้องดูครับถ้าไม่ดูเขาก็ไม่มี
<laughs> แล้วก็อีกสองวันก็ไปดูห้าวเป้งอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราทำคลิป
ไป ใช่ ถูกครับ
เราจะทำคลิปรีวิว อวสานไหมหรือว่าทำห้าวเป้งไปเลยดี
รีวิวอวสานไหมเหรอ ทุกคนอยากให้รีวิวไหม
<laughs> แล้วทำไมเราไม่ทำแบบเล่นไฟโกสหรือว่า ร้านยารักษารักอะไรอย่างเงี้ย
คือ ร้านยาผมก็อยากดูนะแต่เล่นไปก็คือผมรู้เรื่องมาแล้วผมดูของเกาหลีมาไงมันแบบ
อ๋อ โอเค
มันมันรู้ในเรื่องแล้วไงมันสามารถแบบโพส spoil ตั้งแต่ต้นจนจบได้
ถามแน่นอนเอาเป็นว่าถ้าเกิดเดี๋ยวดูอีกทีว่าวันที่สิบหกเป็นไงแล้วก็อาจจะดูถ้าถ้ามันมีคอนเทนต์อะไรก็อาจจะมาพูดอีกทีนึงเนาะ
ใช่ ถ้าเขาแก้ไขแล้วก็
เขาคงไม่แก้ไขว่าเขาถ่ายเสร็จแล้วไงแต่ว่า ไอประเด็นใน trailer กับประเด็นในหนังจริงอ่ะอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ไงเอออะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะได้พูดกันอีกทีแต่ถ้ามันเป็นตามนั้นก็คือเป็นตามเนี้ย
นั่นแหละครับ
อืม ก็แหละ
ตามนั้นนะครับ
ก็คือ บี เอ็น เค มองว่าไม่โอเคเท่าไหร่ก็รอดูว่าเขาจะมีการดำเนินการยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะโอเคตามเนี้ยสนุกสนาน
นั่นแหละครับ
กันไปแต่ก็เหมือนกับเป็นการโปรโมทให้หนังด้วยเหมือนกันนะเนี่ยแบบแบบหนังไอ้เนี่ยเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันอะมีคือมีชื่อเสียงหรือมือชื่อเสียก็มีชื่อก็ทำให้แบบเป็นจุดสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่รู้แล้วแต่มุมมองแล้วกันเนาะโอเควันนี้ก็มีวันนี้ก่อนละกันถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับเนาะวันที่สิบแปดนี่อย่าลืมไปดูห้าวเป้ง
เฮฮา ใช่ อือฮึ ใช่ครับ ครับผม ฮาเป้ครับทุกโรงภาพยนตร์
แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดก็อย่าไปก็อย่าลืมไปงานเปิดตัวมะลิด้วยแล้วกันเดี๋ยวทำคลิปมานะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไง